มาแล้วครับ ดับล่างเฉินหลง งวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปด นี่คืองวดเก่านะครับท่านผู้ชมดับล่างสามยู นี่แหละครับสุดยอดครับผม เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ วันนี้ก็ มา เจงหน้าน้องแบงค์เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
กกมักสมซอยนี่แหละครับ สุดยอดเลย เย็นดีขนาดมื้อนี้ ตามกันต่อคลิปที่สี่ครับ ดับล่างเฉินหลง นี่แหละครับ พอน้ำโศก เป็นไงเหล็กเล่าพอไง
โอ้มือแรงเลยเดียว
มือแรกนี่ติ สองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี แล้วก็ดับล่างเฉินหลงครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ โอ้ พอน้องแบงกับแม่น้องแบงก็อยื่นนี่แหล้วครับ พอดีแหละครับ ได้มีคำบอกเงี้ยวๆมื้อนี้
สวัสดีครับ
โอ้ ฟันดีบ่บ่
ว่าได้อยุ่แล้ว
โอ้ได้หยังเนาะ
ได้เลขแล้วเนาะ
ได้เลข ทางนี้คือมืดเลยกล้องก็ได้
หมื่นป่ะ
มืด เพื่อให้ผลเขียวเขียวมาเร็วสกาย ฟันว่าจังได
โอ้ยฟันแม่เท้า
<laughs> โอ้ฟันไม่เท้า ได้หยังมาแล้วบัดนี้พวกแม่ก็ได้
ได้เฮ็ดเฟี้ยง
เฮ็ดเฟี้ยง
เออเก็บเอาน้ำมันนี่ล่ะ
เก็บเอาน้ำมูนี่
อืม เอาเสียเฮ็ดเฟี้ยงมา
โอ้ เสียเฮ็ดเฟี้ยงได้เฮ็ดหยังที่แรก
มันได้เฮ็ดอีหยังบ่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดปวก
เห็ดโคนน้อย
เฮ็ดโคนน้อย
เฮ็ดคนน้อย
เออ
โอ้
เบี้ยเบี้ยมันบาดนี้เอาเอาเอาเฟี้ยงมันเก่า มันก็เลยเป็นเฮ็ดเฟี้ยงแล้วบาดนี้ของแท้
เอาเบียร์ ของแท้ มื้อนี้มาตามเลขดับเส้นหลงที่ เอฟ ซี ล่อล่อค่อย ก็เลย หาแนวบ่อยครบแปดนาทีซะก่อนจักไปเบิ่งตัวเลขบาดนี้ นี่แหละได้โอกาสพอดี อยู่เฮียนพร้อมกันเลย <laughs>
เงี้ยงรุ่งสมสอยมันคืองามคักแท้
นี่บักส้มซอย
สมซอยสิ
ไอ เอฟ ซี มาเก็บกินนะ
โอ้ หมกสมซอย กินแล้วเก็บท้องเลยครับออมน้ำโซกระได
กินหลาย
อืม
กินหลาย
เลยว่าว่าจะไม่ได้ออกมื้อนี้บ่พะนะไอ้ที่ไอ้ของเก็บท้องกินหลาย มักสมซอย ของสม เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับบาดนี้ เอามันยังล่ะคือเฮียลงคักแท้บาดนี้
อืมมันปิว
เลขดับล่างติ ดับล่างเฉินหลง เอางวดเก่ากับงวดไม่เทียบใส่กันเลย มื้อนี้ นี่แหละครับ ดับล่างเฉินหลงครับ หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดครับ ลมแห้งแน่ด้วยครับท่านผู้ชมว่าจะมากอไผ่บ่ได้ครับ นี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับแนวทางมาด่วนๆครับ อ่าให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ เลือกซื้อแนวทางลอตเตอรี่นำกันครับ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ามาแล้วครับ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเอาอยู่ นี่แหละครับ เอาอยู่มาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดงวดแล้วครับ ดับล่างสามครับที่ เอฟ ซี ล่อค่อยครับ อ่า มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบห้าเนาะครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หมูน้ำชัยก็ได้แกงข้าวมือว่าน เรียกดับเส้นหลงว่าสิมามื้อนี้วันที่ยี่สิบห้ามาแล้วครับแต่ว่า มาสานิดนึงครับ ก็รอลงคลิปซีเลขดับเส้นหลงอย่างเดียวเลยครับ นี่แหละครับเอาแคปหน้าจอได้เลยครับ มาด่วนๆครับ มีเลขมักอยู่ในใจเป็นเลขดับลางหานี่ก็ เบาๆในเด้อครับท่านผู้ชมว่าเป็น แนวทางตัวเลขดับ ดับล่างทุกจุดดับห้าครับ งวดนี้ เอาลองเบิง เอาน้ำโศก คิดว่าเอาอยู่บ่ดับห้านี่
ค่ะ เอาอยู่
ขานี่เอาอยู่อยู่อืม นี่แหละครับท้องเป้งได้
ใหญ่
ไง <laughs> ห้างพัดลมบ่ได้เลยครับมื้อนี้
ร้อน
ฮ้อนครับ แดดบ่มีก็ฮ้อน โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปหน้าติ
เพราะมื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้พักผ่อนวันศีล
มื้อนี้วันศีล พักผ่อน
วันพระ
วันพระ กันไปดูไรก็บ่แม่นแล้วมีเฮียนยังไปอยู่ <laughs>
ว่านปุ๋ยยังขาว่านปุ๋ยเบิด
ถาบ้านปุ๋ย
น้ำลดจักหน่อยกัน
อืม
ฝนสิตกเด้
มื้อเช้าแม่ใหญ่ก็ไปเก็บผักบุ้งอยู่
นี่ไส
ผักบุ้งอยู่อั่น หน้าหน้าเทิง
โอ้
เขาเจ้าไปวัดที่ดินพอดี วัดอัน วัดเอาเงินเว้ย
โอ้วัดอันนั้น
วัดเอาเงิน หน้าพ่อใหญ่เดชนี่เป็นตะไลครับ จักไรบ่นี่
โอ้
เอาตามกันต่อ
ค่ะ
แนวทางตัวเลขบอกกลับไปกลับมาใส่ครัวอยู่นี่แหละครับให้ครบแปดนาทีครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันได้ครับท่านผู้ชม กอไผ่กอเดิม จักหน่อยหน่อใหม่ก็เกิดอีกตัวอ่อนน้ำโศก
แม่นค่ะ
มีตัวอ่อนน้ำโศกเลยครับมา เมากอไผ่อยู่นี่ครับ
<laughs>
<laughs> เอามาเบิ่งกันอีกสักรอบครับ ดับล่างเส้นลงครับมาแบบด่วนๆบ่ได้ตั้งหลักเลยครับท่านผู้ชม ที่แรกว่าจะลงเลขหลวงพีแหละครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเลขหลวงพีจะลงให้ด่วนๆได้ครับท่านผู้ชมเลขความฝัน นี่คือคลิปซี่ไปแล้ว นี่แหละครับที่แรกว่าจะลงหาคลิปไปแล้วครับท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี ใจดีโทรมาด่วนๆว่างหัน เลขดับเฉินหลงมาเราได้อู๋นำไชย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ครับมากๆเลยเด้อครับผมนี่แหละครับ เอามาแล้วก็ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ นี่แหละครับเอาอยู่ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับดับล่างเฉินหลงนี่แหละครับ เลขล่างออกสองหกเพิ่นดับล่างสามบ่มาครับผมงวดนี้ดับล่างห้าครับ นี่แหละครับเอาหนึ่งสิงหาคมนี้หกสิบแปดครับ ลองเบิ่งครับงวดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ นี่แหละครับ มักกะ เอาไปเบิ่งพิจารณาตัดเลขที่ เอฟ ซี จับ เลขล่างมีเลขหานี่ก็คือ สามารถตัดออกได้ครับเพราะว่าเพิ่นกะ เอาอยู่มาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดงวดแล้วก็น่าเชื่อถือ อยู่ได้ครับผม ดับล่างเฉินหลงครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอด่วนๆได้เลยครับ เอาออมน้ำโศกมีหยังฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี ทางส่องบ่เลขเล่าตำเล่า
ฝากเบิ่งช่องออมนำโชคแหน่เด้อค่ะ ตำลาว
ครับ
ค่ะ
นะตำลาว นี่แหละครับแต่ตำไทยก็อีกอย่างหนึ่งนี่เนาะ
ค่ะบ่คือตำป่า
อืม <laughs> ก็คือตำปลา <laughs> คือหลายตำเลยเนาะ โอ้ เอามื้อนี้ก็ได้มาเรียบร้อยเนาะดับล่างเฉินหลง
แม่นค่ะ
ที่เอฟ ซี รอคอยครับ ในคอมเมนต์ก็ เยอะครับผม แล้วก็มีแม่ เอฟ ซี หรือพ่อ เอฟ ซี บางท่าน ที่คอมเมนต์ว่า กันอู๋นำไชยคือบ่เอาเลขเล่าพ่อใหญ่ ลงซ่องไง ผมเลยว่า เอาซ่องออนำโศกครับถ้า ถ้าบ่ลงซ่องน้อย ซ่องน้อยสิดังจักเที่ยดีเนาะ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับเอา ซ่องใหญ่ก็คือเลขไทยพ่อใหญ่ครับเลขเล่าก็คือซ่องออมน้ำโศกครับ นี่แหละครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับก่อนสิจบคลิปกันไป เบิ่งอีกกันสักครั้งครับครบแปดนาทีเรียบร้อยครับผม ดับล่างเฉินหลง หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดับล่างห้างวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่งวด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดงวดที่ผ่านมาจนฮอดวันอ่างวดที่หนึ่งที่เพิ่นดับมานี่เอาอยู่หมดเลยครับจนฮอดรวย เอางวดต่อไปก็สิเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนี่ นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ ดับล่างเฉินหลงครับที่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอให้มันมานนำกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ